Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
ก่อนที่เราจะไปดูเกม MUGEN รีวิวนะครับผม เรามาพบกับสิ่งนี้ก่อนครับ Let's go.
พบกับกลุ่ม Community MUGEN Thailand หรืออีกชื่อหนึ่งว่า Discord MUGEN Community Thailand yeah
เป็นชุมชน Community Thailand เกม MUGEN นะครับผมมีทั้งตัวละคร Statement นะครับผม skin pack นะครับผมนะตัวเกม MUGEN นะครับผมที่มีการแก้ไขนะครับผมหรือว่ามีตัวละครอะไรมากมายเยอะแยะมากมาย และมียูทูบเบอร์ต่างๆในประเทศไทยด้วยนะครับผมมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
แล้วพวกเรายังพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนเกี่ยวกับ
เกม MUGEN ได้เลยนะเช่น
การแก้ปัญหาพูดคุยปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเกม MUGEN อ่ามีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับผมสามารถมาพูดคุยกันได้นะครับผมมีเครื่องมืออะไรช่วยเหลือต่างๆมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น MUGEN
Hell MUGEN ทู MUGEN วี เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม Sprite Sheet นะครับผม MUGEN Light Bar ถ้าใครสนใจกลุ่ม Discord MUGEN Community Thailand ถ้าอยากจะเข้านะผมอยู่ตรงหน้าจอได้เลย หรือกดลิงก์ที่คำอธิบายด้านล่างหรือใต้คลิปนั่นเองนะครับผม โอเค เจอกันที่ Discord MUGEN Community Thailand ครับผม bye bye let's go.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับพวกผมเข้าสู่ช่อง ShiramiX Channel ครับผมคลิปนี้ผมจะมารีวิวละครชื่อว่า โทริโกะนั่นเองครับผู้ชม โอเค เรามาดูกันนะครับว่าตัวละครโทริโกะของตัวของเราเนี่ย <coughs> มันจะเป็นยังไงนะครับผม มาดูเลยครับ อ่ะการโจมตีแล้วก็การเคลื่อนไหวนะครับผมของตัวละครนี้เป็นยังไง แล้วก็ใครของตัวละครนี้เป็นยังไง เรามาดูกันเลยนะครับผมอ่าเดินซ้ายเดินขวาก็เป็นการเดินปกติเลยนะครับผมไม่ใช่การเดินสิเป็นการวิ่งเลย <laughs> เออโอเค การโดดก็กระโดดได้หนึ่งครั้งครับผม super jump ได้ไหมได้นะฮะโอ้ super jump ได้สูงมากนะท่านผู้ชมโอเค ต่อไปเขาจะเป็นการวิ่งนะผมก็คือกดตัว D สองครั้งนะครับผมก็คือแบบนี้เลยนะฮะ double สองครั้งนั่นเองมันก็จะวิ่งให้เรานั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเรากระโดดถอยหลังล่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนะอ่าถอยหลังสิเออ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับ อืม โอเคครับผมต่อไปครับผมจะเป็นการโจมตี combo ผมตัว J ครับ combo ที่หนึ่งครับนี่เลย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผู้ชมนะนี่ครับสุดยอด เอาไหมครับ โทริโกะของเรานะครับปุ๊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 บนี่โอ้โหแม่งหมัดหนักมากครับท่านผู้ชมเออ ต่อไปตัว K ครับผม combo ที่สองครับ อือหืออือหือ เป็นการโจมตีด้วยการใช้ส้อมนะครับผมช้อนส้อมนะโจมตีศัตรูครับ นี่เลยแต่ว่าส่วนมากใช้ส้อมมากกว่าเออ นี่ครับอืมอย่างเท่ ปุ้มประมาณนี้นะครับผมโอ้โหเราสามารถทำเป็น combo กับตัว J กับ K ได้นะครับนี่เลย เอาเอาใหม่เอาใหม่ เอ่อ แล้วก็แบบนี้นะครับผมโอเคครับผมต่อไปตัว L ครับผม combo ที่สามครับ กดปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เฮ้ยเฮ้ย อ่ะเมื่อกี้นะผมบอกเลยว่าแม่งเท่มากครับท่านผู้ชมตัว K ครับมาเฮ้ยตัว L ปุ๊บอืมยัดเข้มันมีมันมีดาบดาบเป็นมีดอะ ชุบ นี่ครับยัดเข้แล้วก็หมุนฟึบฟึบแบบนี้ยัดเข้อย่างเท่ โอเคผมต่อมาครับผมกระโดดแล้วก็ J ครับ ปุ๊บอ่าเป็นการชกหมัดแบบปกติเลยนะครับผมนะต่อไปกระโดดแล้วก็ K ครับอ่าเป็นการฟันในการใช้มือนะครับผมนะนี่มันเป็นมีดนะครับผมท่านผู้ชมมือมือของมันเนี่ยเป็นมีดนะครับนี่เลยฟอบฟอบ เพราะว่าโทริโกะเป็นนักเอ่อนักกินนะครับผมเออนักชิมนักชิมนะครับจากเรื่องเอ่อโทริโกะมั้งน่าจะใช่ <laughs> โอเคต่อไปกระโดดแล้วก็ L ครับปุ๊บอ่าชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อ่าถ้าเราโดนเอ่อถ้าเราโจมตีศัตรูผมแล้วก็เอ่อถ้าเราโจมตีศัตรูหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะทำการเอ่อโดน damage ที่เป็นเอ่อ เอ้ยมันทำการ เอ่อเรียกว่าอะไรวะ เรียก เรียกเหมือนเอ่ออะไรวะ พลังคลื่นอ่ะมันเตะมันเตะพลังลูกคลื่นออกไปนะครับผมนี่เลย แบบนี้ แต่ว่าไม่โดน damage เลยอะไรวะ เพื่ออะไรเนี่ย เอาใหม่ครับ ปุ๊บน่ะ <laughs> อะไรวะ มึงน่าจะทำให้มันเป็นเอ่อ เนี่ยน่าจะทำตัวนี้เนี่ย skill ตัวนี้เนี่ยเป็นกระโดดแล้วก็ L เลยไม่ต้องกดโจมตีแล้วก็ปล่อยลงมามันไม่โดนเลยครับท่านผู้ชม ถ้ามันจะโดนอ่ะมันต้องโดนแบบ เอ่อตอนที่มันแบบเอ่อเราเล่นเป็น สาม วี สาม นะครับผมหรือว่า สอง วี สอง นะอืมมันถึงจะโดนศัตรูนะครับโอเค <coughs> เรามาดูสูตร skill กันเลยนะครับผม เอส ดี แล้วก็ J ครับผมไปครับ let's go ฮึบ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เอาแล้วผม let's go ปุ้มปุ้มปุ้มปึ้งปึ้งปึ้งเออปั๊บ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  เชี่ยเดี๋ยวนะ เหมือนเป็นการโจมตี combo ไม่ใช่เหมือนละโจมตี combo เลยแล้วก็เป็นหมัดตะปูครับผมแบบ ต่อเนื่องครับผมหมัดตะปูเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีต่อเนื่องนะผู้ชมนะเออแม่งแบบดีมากครับต่อไปผม เอส เอ แล้วก็ J ครับผมเฮ้ย อะไรวะ เจ็ดเค นี่มันเป็นหมัดตะปูที่ หมัดตะปูลูกใหญ่หรือเปล่า หืมประมาณนี้นะผม damage ก็ถือว่าไม่ได้แรงจนเกินไปนะผมอยู่ในระดับที่ปกตินั่นเองนะผู้ชมนะอ่า ประมาณนี้ครับนี่เลย เฮ้ยปุ้ม นะครับผมเป็นหมัดตะปูระเบิดนะครับผมนะถ้าถ้าอ่านถ้าถ้าฟังผิดหรือว่าเอ่อถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะผมนะสามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับบอกบอกบอกผมบอกผมได้เลยนะครับโอเคอ่าต่อไปผม เอส ดี แล้วก็ K ครับผมฮึบ บุ้มเฮ้ยอะไรวะ อ๋อเป็นการโยนซ่อมออกไปนะผมก็คือ เฮ้ย นี่ครับอย่างที่ <laughs> เป็นการโยนซ่อมออกไปนะผมโจมตีคู่ต่อสู้นะครับก็ damage ถือว่าไม่ได้แรงเลยนะฮะ <laughs> ก็ปกตินะครับผมโอเคต่อไป เอส เอ แล้วก็ K ครับผมไปครับ เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ อ่ะ เฮ้ย บุ้มเอาเอามันต้องอยู่ใกล้ศัตรูครับ ปึ้ง เฮ้อ วัก เชี่ย เฮ้ยไม่โคตรเท่ก็คือ มันจะเป็นการเอ่อเตะคู่ต่อสู้ผมขึ้นด้านบนนะแบบรุนแรงมากครับท่านผู้ชมแบบ โดนสะท้อนแรงมากไอ้โดนโจมตีแบบแรงมากครับหนักหน่วงจริงๆครับดูมาครับดูใหม่ดูใหม่ เอส เอ แล้วก็ K ครับปุ้ม เชี่ยแม่งแบบกระโดดขึ้นไปด้านบนเลยไม่ใช่กระโดด เอ่อเรียกว่าอะไรวะลอยไปขึ้นไปด้านบนเออ ประมาณนั้นครับ เอออ่าต่อมาครับผม เอส ดี แล้วก็ L ครับผม เฮ้ยปึ้งนี่ครับผมโอ้โหนี่แหละที่ผมชอบ skill นี้ มันเป็นการใช้มีดครับ ปึ้งหืม มันเป็นการใช้มีดนะแล้วก็ฟาดฟาดขึ้นเลยนะผู้ชมนี่เลยนี่ปึ้งหืม ปึ้ง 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 <laughs> เออกดใช้ซ้ำก็ได้นี่หว่าเอ้ยดีนะ ปึ้ง โอเคครับผมต่อไปครับผม S A ต่อไปนะผมก็จะเป็นการกดเอ่ออะไรวะ อ๋อ ต่อไปผมจะเป็นการกดเอ่อ S D แล้วก็ L เหมือนเดิมนะผมเดี๋ยวเรามาดูใหม่นะฟุ่มนี่ครับอย่างเท่นะผู้ชมต่อไปครับผม S A แล้วก็ L นะครับผมไป อ้าว ไม่มีเหรอ ไม่มีจริงๆ ไม่มีเลยครับท่านผู้ชมโอเคงั้นก็ไป skill ต่อไปผมก็คือ S แล้วก็ J ครับดูซิว่าจะมีอะไรไหมครับ ฮึบ เฮ้ยเอาเอาเฮ้ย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 เชี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ตะปูตะปูหมัดเหรอตะปูหมัดเหรอ ฮึบ ไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมนี่ครับ ไปด้านซ้ายครับผมด้านขวาครับเย็ดเข้ ไม่ใช่แบบเฮ้ย skill นี่ดีนะแบบเท่ดีอ่ะเออไม่เคยเจอเลยอ่ะต่อมาผม S และก็ K ครับเฮ้ย ปังโอ้โหโหโหเชี่ย โอ้ ช้อนส้อมนะผมนะก็จะพาเราไปที่เอ่อด้านบนนะครับผมสวรรค์นะครับนี่เลย <laughs> เชี่ยโอ้ยังชอบอ่ะเชี่ย skill เนี่ย โอเคครับต่อไปครับผม S และก็ L ครับผมฮึบอ่านี่ไง เฮ้ยนี่ไงได้แล้วนึกว่ามันจะไม่มีก็คือเราต้องกด S และก็ L ครับผมมันถึงจะเป็น skill ตัวนี้นะครับผมอ่ามันจะเป็นขนาดเล็กนะนี่เลย เอ้ยแต่ว่าขนาดเล็กมันก็แรงนะเว้ยเฮ้ย เออ ถ้าเราโจมตีต่อเนื่องนี่คือแบบ ขนาดเล็กนี่คือแรงเลยเว้ย แล้วก็ถ้าเราอยากจะใช้กลางอากาศก็คือกระโดดแล้วก็เราต้องทำการกระโดดนะแล้วก็กดแล้วก็ S แล้วก็ L นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เออ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นการกดตัว O นะผมไม่มีนะฮะ กดตัว I ครับ ไม่มีครับผม เอาแล้วผม แต่ว่ามันจะมีสูตร skill ในตัว O แล้วก็ตัว I นะครับผมนะอ่ะเรามาดูกันเลยครับ <coughs> S D แล้วก็ O ครับผม เฮ้ย นี่ครับผมก็จะเป็นการเรียกหมา เอ้ยไม่ใช่ เรียกสุนัข เอ่อ เหมือนจะเป็นสุนัขอะไรไม่รู้ครับผม สุนัขที่มันเป็นเพื่อนกับโทริโกะนะครับผมนี่เลย เหมือนจะเป็นคู่หูด้วยซ้ำเออ อ่ะ ต่อมาครับผม S A แล้วก็ O ครับผม ไป เฮ้ย what the what the fuck นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อ เหมือนจะเป็นเพิ่ม เอช พี หรือเปล่า เออว่ะน่าจะใช่ เดี๋ยวศัตรูก็สามารถเพิ่ม เอช พี ได้เหรอ โอ้แบบนั้นมันโกงเกินไปนะ หรือไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวว่าทุกคน เอ่อ ให้ทุกคนไปดูในที่เกมพีนะครับผม เออ ต่อจากนี้แหละ ผมขอท้ายถ้าไม่ตายซะก่อน อ่ะ เรามาดู เอส ดี แล้วก็ L เอ้ย แล้วก็ O กันใหม่นะ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับผม damage ไม่ได้แรงนะ แบบกระจิตติดมากเลย เออ ต่อไปให้ผมกดตัว I นะ ก็คือ เอส ดี แล้วก็ I ครับผม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เป็นการ เอ่อ ยก ยกอะไรวะ <coughs> หยิบก้อนหินมาจากด้านล่างก็คือนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ถ้าคุณ เอ่อ โทริโกะเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในเกมนะไม่ใช่ อยู่ในเกมนะผม มันจะหยิบ มันจะหยิบพื้นอะไรก็ได้นะผม ก็คือมันจะเป็นดินหมดเลยครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเกมครับผม ประมาณนั้น เพราะว่ามัน fix มาแล้วว่ามันคือดินครับ <laughs> นี่เลย เอ้ย มันคือก้อนหิน เอ้ย เออ ดินนั่นแหละ เออ ดินก้อนหินประมาณนั้น นะครับ เออ นี่ครับ หยิบออกมาแล้วก็โจมตีศัตรูครับ อุ้ย แรงอยู่นะ skill นี้เนี่ย เออ อันนี้เหมือน เหมือนจะเป็น skill พิเศษเลยแล้วกัน อ่ะ ผมนับเป็น skill พิเศษเลยแล้วกันครับ ต่อไปให้ผม S A แล้วก็ L เอ้ย S A แล้วก็ I ครับผม ไม่มีครับ โอเค ต่อไปให้ผมตัว P ครับ ไม่มีนะฮะ แต่ว่ามันจะมีร่างเปลี่ยนร่างเป็นร่างแบบ buff พลังอยู่นะครับผมนะ อ่า เป็นการใช้พลังแบบปีศาจในการหิวโหยครับผมนะ แต่ว่าเราขอใช้ถ้าไม่ตายก่อนนะฮะ อ่า เอ้ย ผมคิดว่านะ ถ้าไม่ตายมันน่าจะเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมจะไม่ใช้ก่อนนะฮะ มา กดถ้าไม่ตายครับผมตัว U ครับผม Let's go ครับ ในร่างโทริโกะที่ยังไม่ได้ใช้ buff พลังครับผม ไปครับ นี่ครับผม นี่คือพลังของโทริโกะที่ใช้ท่าไม้ตายครับผม อื้อหือ บุ้ม เจ็ดเค อะไรวะเนี่ย ไปไวมากครับ ต่อมา เรามาดูกันใหม่ครับ มา เดี๋ยวหยุดพูดนะ นี่ครับผมโอ้โหมีการมีการไหว้ด้วยครับผมแบบ อร่อยมากประมาณนั้นนะครับผม <laughs> โอเคก็ถือว่าเอ่อ skill เนี่ยมันก็ มีการเปลี่ยนรูปภาพด้วยนะในการใช้ท่าไม้ตายนะครับผมนะเออ เท่าที่ดูมามันเมื่อกี้มันเปลี่ยนมาสามรูปแล้วนะครับผมนะอ่ะแต่ว่าช่างมันนะครับผมเรามาดูกันที่ buff พลังกันก่อนครับผมเอยเออแล้วก็ลืมดูเอ่อ damage ด้วย damage มันก็คือครึ่งหลอดนะผมนะอยู่ครึ่งหลอดเลยนะครับอ่ะเรามาดูการใช้ buff พลังหรือว่าเปลี่ยนร่างเป็นการใช้ร่างปีศาจผู้หิวโหยครับผม S และก็ P ครับผมนี่ครับเฮ้ย นี่ผมนี่คือพลังรับ buff พลัง นะครับผมนี่เลยโอ้โหแม่งความเร็วเพิ่มขึ้นนะผมการโจมตีน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ damage ก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะผู้ชมนะอ่ะเรามาดูกันเลยเรามาดูกันเลยนะครับผมกดโจมตีครับผมกดตัว J ครับ เชี่ย ความเร็วเพิ่มขึ้นครับตัว K ครับผม ปุ้มปุ้มอ้าวหมดแล้วอะไรวะ น้อยจัง อ่ะเดี๋ยวผมจะไปอย่างรวดเร็วนะเพราะว่ามันหมดไวมาก ปุ๊บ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 อือหือต่อไปตัว L ครับผม อ่ะประมาณนี้ครับผม S D แล้วก็ J ครับผม เอาเอาอันนี้คือ S แล้วก็ J นะต่อไป S แล้วก็ L ครับ S แล้วก็ K เหมือนเดิมนะครับผม อ่าเหมือนเดิมแบบนี้เลยต่อไป S แล้วก็ L ครับ อ่ะ S แล้วก็ L ครับปุ้ม ก็เหมือนเดิมครับผมแต่ว่ามันจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นแบบสามารถโจมตีคู่ต่อสู้ได้แบบต่อเนื่องมากขึ้นนะผมโอเคต่อไป S A แล้วก็ J ครับผม เฮ้ย เหมือนเดิมนะครับผม S D แล้วก็ K ครับผมต่อไปครับเหมือนเดิมครับ S A แล้วก็ K ครับเหมือนเดิมครับผม หูมิกชอบมากเลยมันหนักแน่นมาก <laughs> เออ โอเค skill ต่อไปครับผม S D แล้วก็ L ครับผมเฮ้ยปุ้มอื้อหือเชี่ยแบบ แม่งเอฟเฟกต์แบบรุนแบบรุนแรงมากครับแล้วก็ sound effect แบบดีงามครับต่อไปให้ผม S A แล้วก็ L ครับผมเฮ้ยไม่มีนะครับผมโอเค S แล้วก็ O S แล้วก็ I อ่ะเออลืมลืมลืม S แล้วก็ I ครับผมก็คือในร่างเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีร่างเอ้ยมันจะมีการโจมตี S แล้วก็ I ด้วยนะครับก็คือเป็นแบบนี้ครับผมการใช้สายฟ้าโจมตีนั่นเองนะผู้ชมนะ นี่เลยนะครับ โอเคครับอ่ะเรามาดูกันที่ร่างเอ่อปีศาจ buff พลังกันก่อนครับผู้หิวโหย อ่ะเอาแล้วผมเรามาดูกันที่ตัว O ครับไม่มีครับผมตัว I ไม่มีครับผม P ไม่มีครับ S แล้วก็ P ไม่มีครับอ่ะสูตรแล้วก็สูตรตัว O ครับผมอ่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับผม S D แล้วก็ I ครับเหมือนเดิมครับโอเคเหมือนเดิมหมดเลยนะผมก็ต่อไปจะมาดูกันที่ท่าไม้ตายกันเลยครับกดตัว U ครับผม let's go เอาเอาไหม ท่าไม้ตายครับผมไปครับ กดตัว U ครับผม let's go ดูซิว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม โอ้รู้สึกว่ามันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วผมนะท่าไม้ตายเหมือนเดิมครับเปลี่ยนแปลงก็คือเอ่อมีเอ่อปีศาจผู้หิวโหยเข้ามานะครับผมนะนี่เลย ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะฮะ ก็ในร่างของ buff เนี่ยมันจะเพิ่มแค่ความเร็วนะครับผม damage ส่วน damage ก็เพิ่มนิดนึงนะหรืออาจจะไม่เพิ่มด้วยด้วยซ้ำนะครับผมโอเคผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผมก็ที่สำคัญเลยผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะมันจะได้แจ้งเตือนทุกๆคนนะเหมือนกันลงคลิปหรือว่า ไลฟ์สดนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า <coughs> เจอกันครับ เอ่อแล้วก็อย่าลืมดู gameplay ด้วยล่ะหลังจากที่ผมพูดเสร็จนะผมใน gameplay นี้เนี่ยมันอาจจะมี skill ที่มันแบบมีความแตกต่างในการโจมตีนะครับเพราะว่า bot มันเล่นนั่นเองนะผู้ชมนะผมไม่ได้เล่นครับ <laughs> ประมาณนั้นเลยครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม บายครับ
Me gustan la paz y las galletitas.
Level up.